โอเคครับวันนี้มามีแต่ตัวหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับผมวันนี้มาเป็นลองดูเบาๆมั่งนะครับดูซิว่าเอ่อจะจะเบาไหมนะฮะอาการนะครับตัวนี้เป็น willen นะครับ นี่ มาด้วยอาการ เอ่ออาการไม่ได้เปิดนานชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดโอเค ดูสักหน่อยเสียบสายชาร์จสักหน่อย อืม ชาร์จไม่เข้านะครับชาร์จนิ่งเลยนะครับไม่หือไม่อือเลยนะครับ เปิดไม่ติดนะครับไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ จริงๆแล้วอ่ะถ้าถ้าแบตเสียแบตเสื่อมเนี่ย เสียบสายชาร์จนะครับมันจะต้องกระพริบตรงนี้นะครับ กระพริบขึ้นแบบปึ๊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 บแบบว่าแจ้งว่าไม่มีแบตแบตเสียแบตเสื่อมแบตไม่อยู่ในระบบนะฮะแต่นี้คือนิ่งนะฮะนิ่งเลยแต่ว่าเดี๋ยวเบื้องต้นอ่ะลองดูก่อน นะครับลองแกะดูก่อน ลูกค้าน่าจะแกะมาแล้วนะครับเนี่ย น่าจะแกะมาแล้วนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะเบื้องต้นนะฮะลูกค้าน่าจะแกะมาแล้วนะ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนแล้วกันเนาะนะครับ อือหือ ยับยับยังไงไม่รู้แปลกๆ โอเคนะครับผมเบื้องต้นแกะดูก่อนเนาะเช็คดูก่อนนะว่าเป็นอะไรเนาะยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับตอนนี้เพราะว่าลูกค้าน่าจะแกะลองทำนู่นนี่นั่นมาแล้วนะครับผมนะฮะ ก็ ทำเท่าที่ทำได้นะครับผมนะฮะ โอเคเบื้องต้นประมาณนี้ก่อน นี่เราหาสาเหตุดูก่อนนะครับผมนะฮะดูที่เมนบอร์ดก่อน มีอะไรแปลกไหมนะฮะ โดยรวมก็ ยังไม่เห็นจุดช็อตจุดไหม้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลอง ไล่ๆดูก่อนเฮ้ยตรงนี้ สมบูรณ์ดีนะครับไม่มีจุดช็อตจุดไหม้เนาะ โอเคเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ โอเคครับผมนะฮะมาอีกแล้วนะครับตัวเอ่อ willen นะครับผมนี่คือลูกค้าแจ้งว่านี่นะฮะเอ่อ อาการเปิดไม่ได้เล่นนานชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับก็เบื้องต้น ไม่รู้ยังไงนะแต่ว่าคือส่วนมากก็ถ้าเป็นปกติคนทั่วไปก็จะแบบเอ้ยโฟกัสแบตก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับนี่นะผมอันนี้แบตเดิมนะ แบตเก่า โอ้ยแบตเก่าปกติมันจะมีสติกเกอร์อยู่เนาะก็นี้ผมแกะผมแกะออกแล้วก็เอ่อผมดูวงจรข้างในนะครับกลัวว่าแบตมันจะเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแบตไม่ได้เสียนะครับเนี่ยแบตมีไฟ ตอนแรกเราก็สงสัยแบต นะฮะ นี่นะฮะแบตมี สามจุดแปด นะฮะ ก็ไม่ได้เป็นที่แบตเนาะนะฮะ ลองดู จากหลังจากที่เอ่อเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับน้องก็เจอ ไอ ซี ช็อตเนาะนี่ฮะมันจะมี ไอ ซี ช็อตอยู่ที่เมนบอร์ดนะครับจากนั้นเราก็ ลองใช้แบตเดิมนี่เนี่ย นะฮะ ลองดูนะครับ แบตเดิมนี่เนี่ยนะครับอันนี้คือซ่อมแล้วนะนะฮะไม่ได้เปลี่ยนแบตนะฮะแบตเดิม มาแล้ว ก็ติดละเรียนนะครับ ลองประกอบดูดีกว่านะครับ โอเคครับผมนะฮะก็ ก็ดูอะไรประกอบก่อน ว่าตอนนี้คือเปิดติดแล้วแต่ว่าก็ยังจะมีอาการอื่นแบบเอ่อ ชาร์จเข้าไหม มีเสียงไหมเสียงดังปกติไหม ก็มีหลายมีหลายคำถาม ที่เราต้องตอบนะครับ แต่ก่อนที่เราจะตอบได้เราก็ต้องประกอบก่อน จริงตรงนี้ไม่ต้องแกะก็ได้นะผมก็ลืมแกะทุกทีเลยนะฮะ นี่ ตรงนี้มันออกมาเป็นชุดอยู่แล้วนะครับ ก็ลืมแกะทุกที แกะทุกรอบ นี่ฮะจริงตรงนี้มันก็เป็นชุดมา เออเราก็แกะน็อตตัวเนี้ยสองตัวตรงเนี้ยพอนะครับ แค่นั้นแต่ผมก็แกะทุกรอบผมก็ลืม ก่อนอื่นผมใส่นี้ก่อนเดี๋ยวใส่ยากถ้าขันน็อตแน่น อยากให้พินตรงนะครับผมถ้าพินไม่ตรงจะหักเนาะ โอเค โอเคครับผมจากนั้นก็เดี๋ยวใส่แบบ ลองซะหน่อย เอ้าลืมใส่จอยสติ๊ก โอ้ย เฮ้ย เออเราก็ซ่อมเสร็จเราก็ลืมใส่จอยสติ๊กอืมเดี๋ยวเดี๋ยวลองชาร์จก่อนดีกว่า ไหนๆก็ประกอบแล้ว ปึ๊บ โอเคนะครับชาร์จปกตินะครับกระแสชาร์จ โดยรวมผมว่าได้นะนี่น่าจะได้ละ ชาร์จโอเคนะฮะน่าจะกลับมาใช้ได้แล้วแต่ประเด็นคือผม ลืมใส่จอยสติ๊กเดี๋ยวแกะใหม่ ตลอดตลอด โอเคนะครับจอยสติ๊ก อืม ไม่พลาดเอ้าลืมใส่นี้อีกจะใส่ยากไหม จะใส่ยาก ต้องใส่ได้ โอเคครับผมนะฮะเบื้องต้นใกล้เคียงละ ตัน ไม่ใช่เอเมตันวิวเลน โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับผมและสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับของลูกค้าวีเลนนะครับ เนาะคือสรุปคือแบตไม่เสียนะครับ มาเป็นที่ตัวเครื่องนะครับเนาะนะฮะ เมนบอร์ดช็อตนะครับสาเหตุไม่แน่ใจนะครับแต่เมนบอร์ดช็อตนะครับ ลองชาร์จก่อน เสียบสายชาร์จโอเค นะชาร์จเข้าละ กระแสชาร์จ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับมาตรฐานนะครับมาตอนแรกแบบชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดเลย โอเคนะครับ เปิดเครื่อง สี่ ฟังเพลงซะหน่อยเพื่อความ สุนทรี บลูทูธ โอเค วีเลน เชื่อมต่อสักเชื่อมต่อบลูทูธแล้ว เรียบร้อย เล่นเพลง ถอย เร่งเสียง ลดเสียง หยุด โอเคครับ สมบูรณ์ครับ นะฮะ ของลูกค้าตัววิวเลนนะครับผมก็คือสรุปคือเป็นบอร์ดช็อตนะครับ สาเหตุที่เสียก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นไปได้ที่เก็บไว้นานแช่ไว้นานนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เมนบอร์ดเสียนะครับผมเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดทิ้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับดูอาการนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวผมให้แอดมินส่งงานให้นะครับผมนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ สวัสดีครับ